โดยสำหรับในวันนี้เองนะครับผมก็จะเป็นข่าวในประเทศไทยจับตาความเคลื่อนไหวของกองทัพไทยบ้านเรานะที่นับตั้งแต่รัฐมนตรีสุทินคลังแสงเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงก็เรียกได้เลยว่ารัฐมนตรีที่มาจากพลเรือนคนนี้ได้ออกนโยบายอะไรหลายๆอย่างที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับกองทัพไทยได้เลยโดยเฉพาะเรื่องของเรือดำน้ำที่ต้องเรียกได้เลยว่าสะเทือนนะแต่ก็อาจจะเป็นการสะเทือนใจใครหลายๆคนแล้วก็การของงบปรับเปลี่ยนนโยบายการพัฒนาอาวุธของไทยก็มีมาด้วยโดยจากการประชุมรัฐสภาในวาระพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2025 นะครับผมวันที่ 20 มิถุนายนรัฐมนตรีสุทินได้ออกมาแถลงการความคืบหน้าในการบริหารงานกระทรวงกลาโหมซึ่งเริ่มจากการแก้ต่างในเรื่องของการใช้งบประมาณทางด้านกองทัพที่ล่าช้านะครับผมซึ่งกองทัพบ้านเราเนี่ยถูกครหาว่าเวลาใช้เงินในเรื่องของการซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับทหารระดับผู้ใหญ่มักจะอนุมัติเงินกันเร็วมากๆรถยนต์ส่วนตัวอากาศยานส่วนตัวซื้ออาวุธรถใหญ่ๆแต่ว่างบประมาณในการซ่อมชุดอุปกรณ์ที่เก่าๆแล้วไม่สามารถใช้งานได้นั้นเนี่ยล่าช้ามากๆซึ่งจาก 100% เต็มปัจจุบันกองทัพไทยเราทำได้เพียงแค่ 20% และอีกไม่กี่เดือนงบประมาณในปี 2024 ก็กำลังจะหมดลงแล้วแต่ที่เป็นไฮไลท์และเป็นเรื่องที่มีการพูดถึงมากที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของการลดกำลังคนของกองทัพไทยบ้านเรานะโดยที่รัฐมนตรีสุทินได้อธิบายไว้ว่าในเวลาปัจจุบันนั้นประเทศไทยเราไม่เหมือนกับประเทศไหนในโลกเลยเพราะบรรยากาศทั้งโลกนั้นมีแต่เพิ่มกำลังคนและเสริมอุปกรณ์ทางการรบที่ดูมาจากสัญญาณเตือนในสถานการณ์ต่างๆและเมื่อเปรียบเทียบกับนานาประเทศในเขตอาเซียนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่มีกำลังคนเยอะสูงสุดในแถบบ้านเราอย่างเช่นเวียดนาม5,800,000 คนอินโดนีเซีย1ล้านคนและไทย500,000 คนนั้นเนี่ยนี่เป็นเรื่องที่ส่วนตัวเขาเองมองว่ามันคงจะไม่เหมาะอีกต่อไปแล้วนะครับผมทางนี้เขาบอกได้ว่าอาจจะมีการทบทวนเรื่องของการลดกำลังคนต่อไปในอนาคตด้วยซึ่งเป็นภาษาบ้านๆเราก็คงต้องใช้คำว่า3วันดี4วันไข้เลยนะเปลี่ยนบ่อยเกินซึ่งถามว่าเป็นเรื่องจริงไหมส่วนตัวก็มองว่าเป็นเรื่องจริงนะครับผมก็เพิ่งมาสังเกตเห็นเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้โฉงฉางขนาดนั้นว่ามีหลายประเทศที่สั่งเพิ่มกำลังทหารซึ่งส่วนตัวเนี่ยมองว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ละประเทศด้วยหรือเปล่านะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆประเทศก็มีนโยบายลดกำลังทหารลงอยู่แล้วนะครับผมแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่เพราะไม่ว่าจะเริ่มต้นไปตั้งแต่พม่าติดกับไทยนี่ก็มีสงครามรัฐประหารเนาะแถบทะเลจีนใต้ฟิลิปปินส์เวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียเพิ่มเงินใช้จ่ายทางด้านกลาโหมซื้ออุปกรณ์ก็เพราะมีความขัดแย้งกับจีนในเรื่องของข้อพิพาทสร้างเกาะเทียมอิสราเอลสงครามกับฮามาสและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางก็ต้องใช้คำว่าทั่วตะวันออกกลางเลยนะและความตึงเครียดที่เกิดขึ้นทำให้หลายๆประเทศในรัฐอ่าวอาหรับรวมถึงซีเรียอิรักอิหร่านเพิ่มแสนยานุภาพด้านการทหารเสริมกำลังอาวุธใหม่ๆเข้ามาประจำการด้วย ฝากฝั่งของยุโรปนาโต้เผชิญภัยคุกคามของรัสเซียเช่นโปแลนด์เนี่ยที่มีชายแดนติดกับรัสเซียซื้อยุทโธปกรณ์เรียกได้เลยว่าบ้าคลั่งมากๆแถมมีนโยบายเพิ่มกำลังทหารอีกด้วยตั้ง 100,000 คนหรือแม้กระทั่งประเทศในแอฟริกาที่เจอภัยคุกคามการปฏิวัติของกลุ่มก่อการร้ายที่ต้องการจะแบ่งแยกดินแดนเกาหลีใต้และญี่ปุ่นที่เผชิญภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือยั่วโมโหด้วยการปล่อยขยะปล่อยสิ่งปฏิกูลอะไรต่างๆนะครับผมออสเตรเลียอยู่ห่างไกลมากๆนั่นก็เผชิญภัยคุกคามอำนาจทางด้านการทหารจากจีนที่เข้ามาสร้างความแตกแยกในบรรดาประเทศหมู่เกาะรอบๆออสเตรเลียถึงขั้นต้องมีการสั่งพัฒนาเรือดำน้ำนิวเคลียร์อะไรต่างๆที่ฝั่งนู้นกันเรียกได้เลยว่าสถานการณ์ในปีนี้ค่อนข้างที่จะวุ่นวายส่วนตัวก็เลยมองว่ามันก็ไม่ได้แปลกที่จะทำให้หลายๆประเทศเนี่ยมีการอนุมัติการซื้อขายอาวุธขยายกำลังคนในปี 2024 ปีนี้นะเพราะว่าบ้านเมืองเราเนี่ยวุ่นวายจริงๆเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะปวดหัวนะปีนี้เรื่องเยอะจริงๆนะเรื่องเก่ายังไม่จบเรื่องใหม่มาอีกแล้วแล้วยังมีประโยคทิ้งท้ายด้วยว่าในเรื่องของการบังคับเกณฑ์ทหารนั้นหลายๆประเทศโดยเฉพาะในฝั่งของเอเชียบ้านเราก็ยังใช้กฎหมายตัวนี้กันอยู่เลยเรียกกันได้เลยว่าเสียวสันหลังใครหลายๆคนเลยนะแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับผมด้วยสถานการณ์ปัจจุบันการเกณฑ์ทหารมันก็ดูไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากหรอกนะไทยเราก็ยังมีการเกณฑ์กำลังทหารต่อไปแม้จะมีการลดปริมาณลงก็ตามและเรื่องต่อมาที่น่าจะเป็นไฮไลท์สำหรับข่าวในวันนี้ของเราได้อีกอย่างหนึ่งเลยและใครหลายๆคนน่าจะยิ้มออกนะนั่นก็คือการพัฒนายุทโธปกรณ์ไร้คนขับแบบไทยนะครับผมหรือโดรนทางอากาศซึ่งในการอภิปรายครั้งนี้รัฐมนตรีสุทินก็ได้มีการเกริ่นความเป็นไปในอนาคตเกี่ยวกับกองทัพไทยในเรื่องของอากาศยานไร้คนขับอีกด้วยนะโดยรัฐมนตรีสุทินก็รู้สึกเหมือนกับเราทุกคนว่าในเวลาปัจจุบันนี้สถานการณ์การรบได้เปลี่ยนไปแล้วเขาบอกว่าในอนาคตนั้นในการทำสงครามจะไม่มีมนุษย์มารบกันอีกต่อไปจะมีแต่อุปกรณ์ที่ทำมาจากเหล็กมีระบบควบคุมระยะไกลไร้คนขับเข้ามาทำสงครามซึ่งกันและกันโดยทางนี้กองทัพไทยได้มีการประกาศออกมาหลายโครงการแล้วเกี่ยวกับการพัฒนาโดรนและเขาเน้นย้ำว่าโดรนทางยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยนั้นหรือในทุกหน่วยงานมีเพียงพอสำหรับใช้ในการต่อสู้และทุกภาคส่วนในกองทัพบกอากาศเรือก็สามารถผลิตอากาศยานไร้คนขับในเวอร์ชันของตนเองได้หมดทุกเหล่าทัพหมดแล้วดังนั้นเรื่องของโดรนในกองทัพไทยณเวลานี้จึงไม่ใช่เรื่องที่มีปัญหาทางนี้จากการประชุมทั้ง4เหล่าทัพของไทยก็ยืนยันว่าจะยังเดินหน้าพัฒนาโดรนเวอร์ชันต่างๆออกมาอีกต่อไปในอนาคตโดยมีตัวกลางเป็นสถาบันป้องกันประเทศหรือสพป.ทางนี้ยังจะมีการดึงบริษัทนักลงทุนต่างชาติและบริษัทของไทยที่เป็นมืออาชีพมีเทคโนโลยีขั้นสูงในการผลิตโดรนเข้ามาพัฒนาวิจัยร่วมกันด้วยและณขณะนี้กองทัพก็มีหลายๆโครงการที่เตรียมจะลงนามร่วมลงทุนกับบริษัทต่างชาติในการผลิตโดรนเพิ่มเติมอีกด้วยนะซึ่งส่วนตัวเนี่ยเท่าที่ติดตามข่าวมานะครับผมแน่นอนแหละว่าไม่ว่าจะเป็นโดรนลาดตระเวนโดรนสอดแนมบ้านเรานั้นมีหลากหลายเวอร์ชันนะแต่เรื่องของโดรนโจมตีแม้จะมีการผลิตออกมาและน่าพอใจหลายๆตัวแต่ก็ยังไม่เห็นว่ากองทัพไทยเรานำโดรนที่พัฒนาเสร็จสิ้นมาปรับใช้ในกองทัพไทยไม่กี่ตัวเองนะครับผมและหากดูในเรื่องของโดรนกามิกาเซ่ ก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยเท่าที่ไปไล่เช็คข่าวมาบ้านเราก็ยังไม่มีสักตัวเลยนะ ซึ่งเอาตามตรงเถอะปัจจุบันนี้โดรนกามิกาเซ่เนี่ยควรจะมีอย่างมากๆเลย และยิ่งไปเห็นสถานการณ์บังคับในการรบของพม่าอีก ก็ยิ่งมีความจำเป็นที่ต้องหามาเก็บไว้ในกองทัพจำนวนทีละมากๆเลยนะ หรือมองในฝากฝั่งของสงครามอิสราเอลฮามาสเองก็ตามเถอะ แต่ก็อย่างว่าแหละนะครับผมใครหลายๆคนอาจจะดูว่าโดรนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ยุ่งยากนะ แต่ทำไปทำมาจากสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนการดัดแปลงโดรนขนาดเล็กๆให้บรรทุกระเบิดได้ทิ้งระเบิดได้ หรือใช้โดรนเป็นแบบพุ่งชนที่เป็นแบบระเบิดแรงสูงก็ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องยาก ส่วนตัวเลยคิดว่าหากเอาจริงๆแล้วบ้านเราถึงขั้นพัฒนาโดรนที่ใช้ในการสอดแนมขั้นสูงได้เรื่องของโดรนกามิกาเซ่ความเป็นไปในการสร้างทีละจำนวนมากๆน่าจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับกองทัพไทยบ้านเราแล้วนะ อย่างเช่นตัวที่มีชื่อว่าเอทิลตระกูล DP20 ส่วนตัวก็ชอบเหมือนกัน ศักยภาพเนี่ยแม้จะบินไปไม่ได้ไกลมากนักระยะทาง 200 กิโลเมตร เวลาในการใช้งานนานกว่า 40 ชั่วโมง แต่หากเราดูในเรื่องของการติดอาวุธรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากกว่า 750 กิโลกรัมส่วนตัวก็มองว่ามันสามารถใช้ทิ้งระเบิดหนักๆได้เลย แต่ UAV พิฆาตตัวนี้ก็แปลกเหมือนกันนะ เพราะเห็นว่ากองทัพไทยบ้านเราเนี่ยมีการพัฒนามาหลายปีแล้วชุดอุปกรณ์การออกคำสั่งอะไร ระบบอาวุธก็พร้อมเสร็จสรรพหมดแล้วทุกอย่าง แต่ก็ยังไม่เห็นว่าจะนำเข้ามาประจำการในกองทัพบกสักทีเลยนะข่าวเงียบไปเลย ตามแผนของบริษัทเอทิวเนี่ยระบุว่าภายในช่วงของปลายปี 2023 โดรนลำแรกจะเข้ามาประจำการในกองทัพบกได้ แต่นี่ก็กลางปี 2024 แล้วข่าวเงียบมากๆ ก็ไม่รู้ว่าเขาติดอะไรกันนักหนานะครับผมดังนั้นณเวลานี้ก็คงต้องรอแค่ในเรื่องของเวลาเท่านั้นเองนะ ให้กองทัพไทยบ้านเราได้มีเวลาในการปรับตัวพัฒนาและวิจัยอีกสักหน่อย แล้วก็แน่นอนไหนๆก็จะมีการดึงบริษัทต่างชาติเข้ามาร่วมการพัฒนาอาวุธแล้ว รัฐมนตรีสุทินในปีนี้ยังกล่าวอีกด้วยว่า นโยบายของกองทัพจะมีการเพิ่มเงินงบประมาณในปี 2025 หรือในปีหน้าให้กับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ในการผลิตอาวุธ เพื่อนำมาขายทั้งในประเทศและนอกประเทศอีกด้วย และจะแก้ไขกฎหมายเพื่อส่งเสริมให้บริษัทเอกชน มีส่วนร่วมได้ทุกบริษัทแต่ทั้งนี้กฎหมายก็ต้องแก้ไปเป็นแบบขั้นบันได ซึ่งข่าวในวันนี้เนี่ยก็เรียกได้เลยว่าไม่ได้มีอะไรมากก็จะเป็นเรื่องของการเมืองและแผนนโยบายของกระทรวงกลาโหม ในการใช้เงินปี 2025 ซ้ำมากกว่านะครับผมส่วนในเรื่องของการซื้อเครื่องบินรบลำใหม่ๆนั้นเนี่ยเรื่องของการขอถ่ายโอนเทคโนโลยีทางอากาศยาน ที่นายกเชษฐาเคยออกมาพูดไว้รวมถึงการเสนอขายเครื่องบิน F-16 จากสหรัฐ และเครื่องบินรบของเกาหลีใต้อย่าง Golden Eagle เดี๋ยวจะเอามาพูดเป็นข่าวแยกอีกทีหนึ่งละกันนะ ประเด็นการพูดหัวข้อนี้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับผม